ลัคนาราศีพฤษภเดือนมกราคม 2565 จะเป็นเช่นไรไปติดตามรับชมได้เลยครับ สวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่จักรวาลโหราศาสตร์ของอาจารย์เกรทเทวาครับ EP นี้นะครับเป็นคิวของคนเมื่อนำวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับไปผูกดวงนะครับลัคนาสถิตราศีพฤษภมาฟังได้เลยนะครับจะแม่นยำมากๆเลยนะครับ และเราจะใช้ดาวจรของเดือนมกราคมนะครับในการทำนายนะครับไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าลัคนาราศีพฤษภครับดาวเกตเลข9นะครับมาทับลัคนาเราแล้วนะและอยู่กับเราทั้งเดือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะจะเป็นช่วงจังหวะที่เซนส์จะแรง ลางสังหรณ์จะแม่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับดวงแบบนี้แนะนำไปไหว้พระสวดมนต์ทำบุญนะครับจะเจริญรุ่งเรืองได้เป็นอย่างดีนะครับเข้าหาธรรมะได้เลยนะครับ เรามาเริ่มที่การเงินกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่า ดาวการเงินเราคือดาวพุธครับโคจรอยู่ในภพสุภะเนี่ยนะตั้งแต่1ถึง12นะครับแต่พอหลังวันที่12ไปแล้วครับดาวการเงินดาวพุธเราจะโคจรถอยหลังกลับมานะครับอยู่ในเรือนมรณะนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ในเรื่องของเงินทองต้องระมัดระวังอย่าพกเงินไปเยอะนะครับเดี๋ยวจะหายได้นะครับหรือจะถูกขโมยอะไรอย่างนี้นะครับ หรือใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นครับ นี่นะครับเรื่องการเงินฝากไปด้วยว่า12ถึงสิ้นเดือนเนี่ย มีเกณฑ์จะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นนะครับเราก็จ่ายเฉพาะในสิ่งที่จำเป็นเช่นอาจจะเป็นรอบของ ค่าเทอมลูกเป็นรอบของงบประมาณอะไรบางอย่างเช่นประกันอะไรอย่างนี้นะมันสิ้นปีมันตัดพอดีอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จ่ายได้เลยนะครับแต่ถ้าจ่ายอะไรที่มันสุรุ่ยสุร่ายฟุ้งเฟ้อนะครับฟุ่มเฟือยอันนี้ไม่แนะนำนะครับหรืออย่าไปลงทุนอะไรในช่วงเวลานี้นะครับจะมีการผิดพลาดได้นะ แต่ถ้าจะได้เงินครับมีครับเพราะอะไรครับเพราะสังเกตดีๆนะครับพอกลางเดือนไปแล้วครับดาวศุกร์ดาวประจำตัวเรา ก็โคจร นะครับเข้าเรือนมรณะเหมือนกันแต่ดาวศุกร์เราได้ตำแหน่งนะครับเขาเรียก มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงเห็นไหม บอกไว้แล้วว่าถ้าเราบู๊เราสู้เราลุยเนี่ยเรายังจะได้เงินอยู่นะครับเหนื่อยหน่อยถึงจะได้มาหรือต้องซิกแซกหน่อยอะไรแบบนี้นะครับมีขั้นตอนเพิ่มขึ้น นะหรือใครที่ทำนะครับ งานนะเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศครับจะได้ผลประโยชน์จากตรงนี้เยอะครับได้เงินจากต่างชาติหรือส่งของจากไทยไปต่างชาติก็ได้หรือเอาของจากต่างชาติมาขายในไทยเนี่ยอันนี้จะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับหรือใครที่ทำเกี่ยวกับทางด้านออนไลน์ไฮเทคเทคโนโลยีครับก็ยังคงจะขายดีได้นะครับเพราะสังเกตดีๆลึกๆนะครับดาวพุธเนี่ยโคจรเจอดาวศุกร์นะครับวันที่19คือกลางเดือนไปแล้วเนี่ย จะโดดเด่นมากเพราะพุธศุกร์เนี่ยเป็นคู่ธาตุน้ำครับจะเสริมกันไงแสดงว่าตัวเราจะหาเงินได้ในทางลับก็ได้ในทางต่างประเทศก็ได้ในแง่ของการแก้ปัญหาก็ได้เพราะฉะนั้นจังเดือนมกราใครมีปัญหามาเรารับแก้เลยนะครับจะดีมากใครเป็นช่างนี่จะโดดเด่นนะครับหรือแก้ปัญหาตกแต่งต่อเติมมือ2 second hand second use ได้เงินหมดครับจังหวะแบบนี้นะลุยเลยนะแล้วไปคุยกับลูกค้าเก่าๆคนเก่าๆที่เราเคยดีลไว้อาจจะยังไม่ได้ซื้ออาจจะยังไม่ได้ตกลงกลับไปคุยใหม่ครับมีเกณฑ์จะตกลงประสบความสำเร็จครับนะทำแบบนี้นี่มีเกณฑ์ได้เงินนะแล้วไหว้พระสวดมนต์เยอะๆอธิษฐานขอพรด้านการเงินได้อีกนะครับจังหวะนี้นะ แล้วส่วนการงานครับก็แน่นอนครับดาวการงานคือดาวราหูยังทับลัคนาเราอยู่ยังต้องเจอเรื่องนี้อยู่นะแต่ดาวการงานไปอยู่กับดาวเกตเทพเทวาเนี่ยมันไหว้เจ้าที่เจ้าทางในที่ทำงานด้วยนะครับจะดีหรือไปติดต่อลูกค้าที่ไหนไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางของลูกค้าด้วยอันนี้จะยิ่งดีนะครับ บวกกับดาวเราก็ไปอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยหลายดวงนะครับในช่วงหลังกลางเดือนไปแล้วนะครับก็แสดงว่าเราก็จะต้องเรียกว่าทำงานในรูปแบบที่ ลับๆไม่เปิดเผยทำแบบซุ่มๆไปก่อนคนทำงานประจำนะครับใครพูดอะไรมาทำอย่าดื้ออย่าเถียงอาจจะได้งานไม่ตรงกับใจบ้างนะครับอดทนทำไปก่อนครับแค่เดือนเดียวเองครับเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะดีขึ้นนะครับ หรืองานมีเกณฑ์ผิดพลาดได้ตรวจสอบเอกสารสัญญาให้ดีนะครับก็จะผ่านได้ คนทำธุรกิจครับก็ต้องประคับประคองหน่อยนะครับแต่อย่างไรก็ตามดาวพฤหัสเนี่ย ยังผลความสำเร็จนะครับในเรือนการงานเราอยู่นะครับแต่ก็เล็กๆน้อยๆครับหรือเราจะเดินทางบ่อยงานเราจะต้องเดินทางไกลได้ทำงานที่ไม่ตรงได้ไปรับผิดชอบอะไรใหม่ๆนะครับลุยทำไปเถอะครับเดี๋ยวจะดีเองหรือเน้นไปงานเก่าเอากลับมาทำใหม่หรือเน้นแก้ปัญหานะครับบอกไว้เลยครับจะผ่านได้และเน้นออนไลน์เหรอครับเพราะว่ามรณะก็จริงนะไม่ได้เจอตัวกันแต่ยังคุยกันได้ยังค้าขายกันได้คืออะไรก็ออนไลน์ไงใช้สื่อโซเชียลให้เกิดประโยชน์สูงสุดหรือบางทีเราไม่ต้องไปเช่นมีไวรัสตัวใหม่มาโอไมครอน เดินทางไปไหนเริ่มเสี่ยงเห็นไหมไม่เป็นไรครับเราประชุม Zoom meeting อะไรได้หมดนะออนไลน์เนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์จะยังผลดีให้กับเรื่องการงานเราได้นะครับ ต่อไปเรื่องความรักครับ ความรักก็ต้องบอกนะครับว่า ดีถึง 16 นะครับเพราะหลังวันที่ 16 เนี่ย ดาว อังคารคู่รักไปเป็น มรณะเลยนะครับเพราะฉะนั้น ใครโสด ต้องประคับประคองนะหรือโสดต่อไปก่อนหลังกลางเดือนอย่าเพิ่งออกเดทออกอะไรกับใครนะดีไม่ดีเดี๋ยวไปติดโควิดหรือไม่เดี๋ยวไปเสียพลาดท่าเสียตัวด้วยนะเพราะสังเกตดีๆนะสุกปากหวานอังคารรับเอาเนี่ยมีเกณฑ์จะลุ่มหลงนะมีเกณฑ์จะโดนคำหวานของคนที่มาจีบแล้วหลงสุดท้ายโดนหลอกเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์เขาเรียกอะไรเปไวเปไวเนี่ยโดนหลอกหรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาหลอกให้เสียเงินนี่โอ้คนลัคนาพฤษภระวังหน่อยนะครับเดือนมกราคมนี้นะ ความรักก็อย่าเพิ่งรีบร้อนอะไรนะส่วนคนมีคู่เนี่ยแฟนมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยได้นะครับหลังวันที่19ไปแล้วเราต้องดูแลบริการเขาดีๆแล้วอย่าชวนทะเลาะนะหลังวันที่19เนี่ยเพราะดวงดาวมันจะมาจ๊ะเอ๋กัน นะ ดาวอังคารมาแต่วันที่16แล้วครับเริ่มแต่วันที่16ได้เลยนะพุธกับอังคารคู่วิวาทะเนี่ยระวังทะเลาะกันใครมีคู่ประคับประคองจะผ่านได้ถ้าไม่ใช่มีเกณฑ์จบและจากได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นต้องดูแลด้วยนะครับในเรื่องของความรักหรือไม่งั้นแฟนก็ไกลจากเราครับไม่ค่อยได้เจอกันอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนในเรื่องโชคลาภนะครับ โชคลาภนะครับหลักๆก็คือดาวพฤหัสยังอยู่ในเรือนการงานนะครับโดดเด่นไปในด้านการงานแต่ถามว่าถ้าจะได้เนี่ยดูแล้วจะได้จากอะไรบ้างแน่นอนครับดาวพุธอยู่ในเรือนมรณะการเงินเป็นมรณะได้จากอุบัติเหตุความเป็นความตายนี่อันนี้ก็ได้เช่นกัน2ดาวเกต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ไงฝันแม่นไงอะไรเงี้ยดลใจ จุดธูปแล้วเลขออกอะไรอย่างเงี้ยนะอธิษฐานดีๆครับจะได้จากเทพเทวาให้ครับแบบนี้นะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงด้วยนะครับถ้าพื้นดวงดีก็ยังจะถูกแต่ถ้าพื้นดวงไม่ดีนะมีเกณฑ์ที่จะไม่ถูกได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ สุขภาพและครอบครัว สุขภาพเราก็ต้องดูแลนะโดยเฉพาะหลังวันที่19ไปแล้วนะต้นเดือนนี้ยังดีอยู่ครับเป็นเทวีโชคไม่มีปัญหาแต่หลังวันที่19แล้วเป็นมหาจักร เป็น มรณะด้วยโอ้โหต้องดูแลสุขภาพให้ดีเจ็บไข้ได้ป่วยโรคเก่ากำเริบช่องท้องลำไส้แผลในช่องปากนะครับ คอหลอดลมนี่หรือไปติดโควิดอะไรพวกนี้นะดูแลดีๆอย่าไปในที่ที่มันสุ่มเสี่ยง นะครับอันนี้ต้องฝากไว้ด้วยเลยนะและดาวศุกร์เนี่ยเดินถอยหลังอีกนะเพราะฉะนั้นมีหลายสถานที่เราต้องระมัดระวัง ในเรื่องของสุขภาพนะครับตรงนี้ และต่อมาเรื่องของครอบครัวเนี่ย ครอบครัวนะครับก็คือดาวอาทิตย์นะเจ้าเรือนพันธุนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ช่วงต้นเดือน อยู่ในเรือนมรณะเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะระวังหน่อยกับเรื่องทางบ้านนะแต่พอวันที่14ไปแล้วเนี่ยแหละครับชัดเจนนะดาวอาทิตย์พันธุสุภะครับไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์โอ้โหเป็นคู่ธาตุไฟ นะเปิดไฟให้สว่างนะมีอะไรเคลียร์คนทางบ้านได้เลยนะหลังวันที่14มีเกณฑ์จะเคลียร์ได้ครับแหมคู่ธาตุไฟยังไงก็สนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับจะเป็นมุมที่ดีนะครับอันนี้รู้ไว้เลยนะกลางเดือนไปแล้วนะวันที่14แล้วถึงจะดีนะครับ ลูกและบริวารกันบ้างนะ ก็ต้องบอกนะครับว่า ก็คือดาวพุธครับภพปุตตะปุตตะดีถึงวันที่12นะครับลูกบริวารดีถึงวันที่12หลังวันที่12นะต้องบริหารจัดการดีๆนะ ต้องค่อยๆคุยค่อยจาไม่งั้นเดี๋ยวทะเลาะกันลูกทะเลาะกันลูกน้องโอ้โหอีลุงตุงนางไปหมดนะครับเพราะนั้นถ้าเราเขาเรียกว่ายังไงวิธีแก้คือ พูดจาด้วยเหตุผล2ถ้าเป็นลูกน้องอย่าไปคุยนานสั่งเสร็จแล้วไปอย่าไปอยู่นานหรือให้คนอื่นมาสั่งแทนอะไรอย่างนี้นะครับจะไม่ต้องทะเลาะกันมากสั่งผ่านออนไลน์ไปเลยจบมรณะเนี่ยไปสั่งต่อหน้าเนี่ยไม่ค่อยทำสั่งออนไลน์ทำครับเพราะมันมีหลักฐานมีแชทรออยู่นี่ทางแก้นะครับทำแบบนี้ได้เลยนะอันนี้ก็ จะดีนะครับ นะแล้วก็สุดท้ายครับฝากไว้ มีในเรื่องอันหนึ่งนะครับก็คือดาวเจ้าเรือนอลิครับ อลิไปมรณะนะอลิคือดาวศุกร์เห็นไหมวันที่19เนี่ยอลิไปมรณะเนี่ยแปลว่าใครที่คิดร้ายกับเราใครมีศัตรูอยู่เขาจะแพ้ภัยไปเองเราไม่ต้องไปเอาคืนไม่ต้องไปจัดการตอบโต้เขานะเพราะฉะนั้นคนที่จะไปมรณะไปตายก็จะเป็นเรานะเพราะฉะนั้น19ไปแล้วปลอดโปร่งโล่งใจเรื่องศัตรูเราก็ลุยทำในสิ่งที่เราต้องการทำไปเลยเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยซิกแซกหน่อยพลิกแพลงหน่อยแก้ปัญหาหน่อยทำไปเลยครับจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีอย่างแน่นอนครับ แล้วสุดท้ายฝากเลขมงคลไว้เลยครับ89175ครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จร่ำรวยนะครับผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างสวยงามนะครับและนี่คือบทสรุปคำทำนายโหราศาสตร์ในแบบสไตล์อาจารย์เกตเทวาที่ชัดเจนครับ ถ้าท่านใดฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดแชร์ครับเพราะจะเหมือนมีอาจารย์เกตเทวาเป็นเลขาส่วนตัวไงครับฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้รอดก่อนครับติดตามได้เลย และก่อนจากกันไปครับอาจารย์มีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลของเราเองครับไม่ซ้ำใครในโลกครับดีอย่างไรครับก็มีทั้งคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดยิ่งสำเร็จมั่นคงแน่นอนนะมีสีมงคลครับสีนี้นะครับบอกเลยนะเอาไปประยุกต์ใช้กับในชีวิตประจำวันเราหมดนะจะเป็นสีพารวยครับ รู้ลัคนาเกิดรู้ท่ารู้ฤกษ์ไปสู่ความมั่นคงนะครับและบันทึกภาพไว้ในมือถือได้นะครับเวลาไปทำบุญที่วัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ได้เลยนะครับลอลิงตัวเลขไทยในตำแหน่งที่ถูกต้องตามที่ให้ไว้นะจะสำลิดผลเร็วขึ้นสุดท้ายครับไปปริ้นไว้ใต้ฐานพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับดวงเราจะแข็งขึ้นครับเหมือนมีเทพเทวะคุ้มครองตลอดเวลาครับดีขนาดนี้นะครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับทักมาในไลน์ได้เลยนะครับพิมพ์ทักว่าสั่งภาพดวงนะครับแล้วก็บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดครับ และโอนเพียง199 บาทมาได้เลยนะครับก็จะรีบทำจัดส่งให้ทางไลน์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ครับอาจารย์เกตเทวาก็รับดูดวงด้วยนะครับใครอยากดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาเป็นการส่วนตัวยินดีครับเพราะดูดวงแม่นๆต้องดูดาวพื้นดวง10ดวงบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะแม่นยำมากจะบอกได้หมดว่าจะได้เมื่อไหร่ยังไงและจะแก้ยังไงนะครับและดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้างและต้องทำเช่นไรตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้างนี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวงแอดไลน์ @greattewa65 นะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับ และพบกันครับ อาจารย์เกรทเทวา